สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เช้านี้กา มาที่วัดหลวงพี่นิรนามครับกะมาเบิง สถานการณ์มาเบิงความเคลื่อนไหวครับ ที่วัดหลวงพี่นิรนามครับก็เข้ามานี่กับพี่น้องเพิ่นกะกำลังสิปรับปรุงภูมิทัศน์ครับ แล้วก็สิเฮ็ดไอ้เทิบกันฝนลงมานี่ไหมครับเนี่ยครับสิเฮ็ดเทิบกันฝน ต่อลงมานี่แหละครับ แล้วก็ที่ แค่ปูนแถวนี้มองที่หลวงพี่เพิ่นเคยนั่งอยู่นี่แหละครับ เพราะว่า ฝนตกแล้วรู้สึกสิลำบากครับรู้สึกสิลำบากน้ำมันสิท่วมแถวนี้ครับ เพิ่นก็เลยสิปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ ครับสิเทปูนเทหยังให้มันดูดีขึ้นว่าสั่นเพิ่นว่าครับ ตอนนี้กับพี่น้องเพิ่นก็ กำลังปรับปรุงพื้นที่ครับกำลังเคลียร์พื้นที่สิเอา หลังคากับสิมุ่งมุ่ง ลงมาใหม่ว่าสั่นให้ดูดีขึ้นว่าสั่นเพิ่นว่า ตอนนี้ก็มีอาจารย์วิชัยนะครับ เป็นหัวหอกครับผู้ที่เพิ่น เพิ่นบ่ไปแซ่เพิ่นก็อยู่กับวัดกับว่าตลอดครับ อาจารย์วิชัยก็ได้ อืม ครับผู้นำทีม ครับ เอาเพื่อนพี่น้องก็มาอยู่เสมอ เด็กน้อยเป็นไดเมื่อวาน ครับ เมื่อวานนี่บ่ได้มาครับเมื่อวานไปเดินทางไกลอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็มาใหม่ครับ ครับ
นี่ไงเตียบมันของมันไงที่
อันนี้องค์
จ้า
องค์เพิ่นเอามาใหม่ครับ องค์นี้ครับ
แม่ก็บ่ถามลูกตรงอยู่
มามื้อนี้หลวงพี่เพิ่นก็อยู่นี่แหละครับ แต่มีแขก มาเรื่อยๆครับเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มาหาหลวงพี่ครับ
บ่น่ะบ่บ่กล้าเว้าไปหลายดอกแม่บางคำเนี่ย ลูกก็เว้าตรงๆได้อยู่บางคำลูกก็เว้าตรงๆบ่ได้แม่ มันเฮ็ดให้แม่ เกิดว่าเสียใจหรืออันนั้นลูกก็สิกลายเป็นบาปอีกบัดนี้ บางคำก็เว้าบ่ได้จ้ะแม่คือจังเรื่องส่วนตัวของโยมพ่อโยมแม่สิก็จังมีรู้แต่เขาเว้าบ่ได้ประมาณนั้นแต่ก็อ้อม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 ได้อยู่
ว่า ผู้บางวันนี้ผู้ใดเอาถุงเสือมาใส่ได้ใส่แต่แค่ถุงเสือเด้
น้ำมัน
ถ้าผู้ใดเอากระเป๋าใหญ่ๆมากสิได้เต็มกระเป๋าใหญ่
น้ำข้าง ที่
อะไรนะแม่
นั่นอยู่น้ำเงี้ยน้ำซ่าน
อืม
ๆจ้า
น้ำทีน้ำตาลนี่
อาคนเขียวหันมวนลูกมากเดี๋ยวแต่ตีสามนอนไปได้แต่ตีสามคุณแม่ โจโก้เพิ่นพันอาสาว่าสิพามา
เอานั่น
โอ
ไป
้
แม่ไปที่ยัง
อยู่บ้านไหนคะ
อยู่อำเภอโนนสะอาดมาสามสี่เทื่อแล้วงวดว่าหันนี่
ช่วง ช่วงนั้นแม่แม่ แม่นั่นแต่ว่ายังว่าผมให้
บาทเลขที่พระอาจารย์ว่าอยู่บ้านเลขที่แม่ บ้านเลขที่แม่สอง
อืม
ตัวใดอันมากเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
จ้ะ
เดี๋ยวมาใส่
มาหาเพิ่นวันนี้เพิ่นก็ว่าอยู่น้ำแม่นี่
ซื้อซื้อที่ตลาด สองเจ็ดเก้าคือเขา
เอาเอาช่วงที่ว่านั่น
มันตัวใด
แต่ว่า
กลับไปพ่อกันกับแม่เขาแล้วเนาะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันแม่นบ่แม่แต่
ที่ว่าหลังจากมาเอามา
อืม
ว่าเจ็ดนี่
จ้า
เห็นอยู่ไหนั่น สิเป็นเจ็ดเจ็ดหกแต่ว่ามาตรงกันกับมือมือเพิ่นมาสวดอยู่นี่แม่นบ่
น้ำเจ็ดเสียง อันนี้มันเก่าเนาะ เก้าเสียง
จ้ะ
เบิ่งในโทรศัพท์ก็มาตัวเดียวกันเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านรอกัน
เอามาเรานั่นแม่เฮ็ดจังได๋เอามาเรา
ที่เพิ่นมาสวดที่ปู่เพิ่นมามื้อนั้นนะ
อืม โอ้ที่
ที่เพิ่นมาสวดอัน
ที่มีอ่า
มื้อวันที่ห้า
ครับครับแม่
ที่ปู่เพิ่นมา
อ่า
เออวันที่ห้าวันที่หกเพิ่นว่ามาวันที่ห้าบ่
เทียม
ที่ปู่เพิ่นมาเทียมร่าง
มันบ่มีความหมายถ้ามาวันที่หกมีความหมายเด้อลูกนะที่เบิ่งที่เพิ่นมา
อืม
โอ้จ้ะ
สวดอยู่
เมื่อน้องอ้อมา
บ้านอยู่ข้างกัน
เฮ็ดบ่ถูกปานนั้นนี่แม่
บ้านบ้านอยู่แบบว่า ก็บ่ไกลกันแต่เท่าใดดอก
จ้ะ
จ้ะ
แม่แม่เฮ็ดจังได๋บ่ยามแม่บูชา
งวดว่าหันเพิ่นว่า พระอาจารย์นิรนามว่าอยู่น้ำโยมแม่เพราะว่าเอาเจ็ดแก้วเจ็ดแก้วมานี่เพิ่นไปเข้าฝันที่ลูกได้เจ็ดแก้วอยู่วัดคุณแม่
จ้ะ
เอาไปแต่ขันหากับบ่ฝัน
อืม
เอามาหาพระอาจารย์นิรนามเพิ่นเลยกำ
อืม
กำกับเป็นหา
อืมมันจะดีแค่กับบ่
ศูนย์กับศูนย์
อืมค่ะ
ดีเนาะ
อืม
แม่น
โอ้ย
โอ้ได้
ศูนย์หา
แม่แม่ว่า
งวดที่แล้วได้บ่ล่ะครับ
แต่วันที่สิบเจ็ด
ได้บ่
แม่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 นั่นเฮ็ดจังได๋แม่คือบ่
บ่ เพราะว่าแบบว่าต้องรอ
มา
อืม
รอปู่ก่อน
อืมรอปู่
ปู่เพิ่นแม่นว่าปู่เพิ่นสิปล่อยออกมาตัวใดแต่ว่างวดนี้ล่ะ งวดนี้ล่ะมาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ว่าแม่เอาหยังมานำ
จังได๋ล่ะ เลยว่านั่นเฮาบ่ฮอดบางเทื่อมันก็บ่ได้เด้
แม่น คือแม่มันเป็นของเก่า
หมายถึงว่า
แบบจังใดล่ะสิดำเด้สิเป็นมนต์ดำดำดำแม่เอาไปใส่น้ำจุ่ม
แต่ว่าบุญที่เรื่องนั้น บารมีเฮาประมาณนี้
ว่าเอา เพิ่นมาอยู่นำหลายปีก็เอะใจบ่รู้ว่าเอาไปล้างได้จังใดว่าไปทำความสะอาดให้เพิ่น
ครับ ครับผม
ถ้าสิ่งอภินิหารถ้าผู้ใดมีสายบุญเดี๋ยวสิรู้เองแม่นบ่
องค์องค์องค์ใหญ่บ่แม่
อันนี้ก็คือบ่อยากบรรยายเป็นหลาย
จ้ะจ้ะ
แสงเบิบขึ้นมาแม่หงายเงิบเลย
โอ
มันเป็นอัน
แม่
้
อันอันที่เอา
หนูเว้า
บ่เป็น
ไปลง
ไป
เป็นอัน
ถ้ำจะ
ทำความสะอาดใส่ขันทำความสะอาดที่
ยิปซัมบ่หรือเป็นอิหยัง
อืม
บริสุทธิ์ที่สุดก็คือ
บ่กันว่าเป็นบ่กันว่าเป็นปูน
คือไอ้สำลีแม่นบ่ที่ทำความ
จ้า
ครับ
ปูนมันคือ
สะอาดเพิ่น
จ้า
สิเฮ็ดได้จังว่า
สำบริสุทธิ์ที่สุดคือสำลีที่สิ
เป็นอัน
ค่ะ
สะอาดที่สุด
เหมือนยิปซัมบ่ยิปซัมแต่ว่าปั้นเป็นรูปเพิ่นนะ
ถ้าเราไปใส่ผ้าก็สิสู่สำลีบ่ได้
ได้
แม่
ยิปซัมที่ว่าเป็นเบาๆนะ
แม่นเพราะว่าเป็นสีขาวเอาไปจุ่มลงแล้วเสร็จไปเสร็จไป
ยิปซัมนี่เนาะ
หงายเวิบเลยลูก
โอ้ย
เป็นแสง
เป็นแสงขึ้นเลย
แม่นั่นเอาผ้าประทานนั่น
แสงวึบขึ้นมา
ไว้ไว้เสมอกัน
หายเลย
จ้า
เขามาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ว่าแม่เอาหยังมานำพะนะ
เห็นบ่ ผ้าประทานที่ว่าอยู่นี่
อืม
ลูก คิดออกแล้วรู้แล้ว ได้บ่ทันได้พระอาทิตย์เอาไปทำความสะอาด มือครึมๆฝนตกว่าบ่มีเสียง
อืม ครับ
หิ้งแม่หิ้งแม่บ่ได้มีอันเดียวแม่
โดนไปนี่
พระอาจารย์เพิ่นทวงว่าประมาณจะสี่หามื้อกะแม่น ว่าฝนสิตกแม่พอมันเป็นครึมๆแต่ฝน
อืม ช่วงฝน
ครับครับ
บ่ตกแม่มันครึมซื่อๆแต่ว่าฝนบ่ตกเขต
ตก
โอ
อำเภอโนนสะอาด
้โอ้ครับ
โอ้จ้า
จ้ะ
ไม่หันหน้า
มาสามสี่เทื่อแล้วมื้อเช้าไปวัดกุแฮมื้อนี้สิเดินสายสี่วัด
จ้า ค่ะ
ไปวัดกุดแห่
บ้านแม่จะหันหน้ามาทางนี้แม่เนี่ย
พอเพิ่นว่าให้มาพี่
บ้านแม่ก็
โอ
ไว้ว่าบ้านบ้านบ่ติด
้
แม่น
ถนนตัว
อยู่พี่
โอ้
ถ้าไผบ่เสียจำถ้าเบิ่งเด้อแต่ว่าดวงไผดวงมันแม่นบ่แม่
บ้านแม่ ถ้า ไว้ว่า มันจะมีซอย
จ้า
พอเพิ่นว่า
ซอยเข้าไปเราบ้านแม่จะหันมาทางนี้
ไผเอากระเป๋าแต่แต่ถุงเสือมาสิได้ใส่แต่แค่ถุงเสือ
หันหันมาหาทาง
จ้า
ก็รอเบิ่ง
ครับ
เหมือน
ต้องต้องรอรอเบิ่งอีกงวดนี้
เนี่ยเนี่ยมันหันมาทางเนี่ยเนี่ยบ้านแม่น่ะหันหน้ามาทางนี้
ปู่เพิ่นว่าคันเอากระเป๋ามาสิ
แม่น
ทางนั้นมันมันเป็นทิศอย่างทางหน้าบ้าน
เต็มกระเป๋า
แม่นคันกระเป๋ามาสิได้กระเป๋าใหญ่
ทางหน้าบ้านเป็น ทางทางทางนี้เป็น
คันเอาแต่ถุงเสือมาสิได้แค่ใส่แต่แค่
แต่ว่ามันมันมันบ่
ใส่แต่กระเป๋า
ถุงเสือ
ทิศมันบ่คือ
อืม
แม่น
กันนะหลงทิศนี่
จ้า
แต่แต่ก็รอเบิ่ง
ลูกไปบ้านไหนหลงทิศตัวแม่
แต่ก็รอเบิ่ง
บ้านนั้นทางหน้าบ้านแม่หัน
อันนี้อันคุณ
อันนี้มีมีตัวเลขในใจไปค่ะ
ไปทิศใด
จ้า
นะแม่เป็นทิศใดทางหน้าบ้าน
นี่ล่ะเพิ่นถามเพิ่นถามงวดก่อนแม่บ่กล้าว่าบ่กล้าเอ่ยออกไป
ทางหน้าบ้านนี่สิเป็นออกหนทางเลย
แม่น
ถ้าเอ่ยออกไปสิ
อืม
ทิศใด
สิบอกเลยว่าบ้านเลขที่เจ้าของสองเจ็ดเก้า
หนทางน่ะหนทางน่ะทิศใดน่ะหนทางน่ะทิศใด
แต่แล้วแล้วแต่ว่าบุญบารมีไผมันแม่นบ่บางคนก็สิเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ไปแม่นบ่แม่
หนทางอยู่ทิศใต้ จ้าจ้าจ้า
ครับ
หนทางที่ว่าหน้าหน้าบ้านแม่หันออกอ่ะ
งวดนี้ก็ เอาเอาบอกไปซะเนาะ แล้ว
ค่ะ
ครับครับ
แต่บุญวาสนา
ทิศใต้เนาะ
ครับแล้วแต่บุญวาสนาเพิ่นคุณอาครับ
คล้ายๆกับเจเต้นรถแม่นบ่
จ้า
เจเต้นรถนี่เลข
ครับผม
บ้านบ้านอยู่จังซี่
นี่สิออกวนเวียนอยู่ในบ้านเพิ่น
จ้าจ้า
ของแม่ก็วนเวียนอยู่ในบ้านแม่
ครับ ครับผม
สิ่งอภินิหารขึ้นสามตัวอยู่บ้านแม่ก่อนสิมานี่
จ้า
ครับ
เป็นหอนขึ้นแบบว่างามเลย
โอ้ครับ
สีใดคะ
สีแดง
อืม
นี่นี่นี่สีนี่
จ้า
เราสิเป็นคล้ายๆกับ ม่นสีขาวอยู่จอมเพิ่น
จ้า อยู่จอมเพิ่น
เอา
แม่
ครับผม
จะถ่ายรูปมาอยู่น้ำป่าแต่บานจะสิเห็นชัดบ่ชัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลงทิศอยู่
จ้า
อืม
ก่อนสิมาบ่ค่ะ
บัดนี้ มือบ้านนี่
โอ้มื้อวานนี้
อืม
แม่นมือบ้านโทรหากันกับโซเฟอร์ว่าโซเฟอร์เพิ่นอยู่เขาสวนกวางก็บ่
จ้า
อืม
รู้ว่าจิตใจเพิ่นสิ แบบว่าเพิ่นสายบุญเนาะ
อ๋อ
สายบุญมา
จ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พอกัน
เพิ่นสิพามาบ่ซั่นบ่ครับเมื่อวาน
จ้ะ เพิ่นก็ขันอาสา เว้าแบบว่าย้อนหลังไปเนาะแต่กี้
เนี่ยเนี่ย บ้านแม่เออมีหนทางได้นี่
ผู้ผู้ ญาญาปทุมมา
จ้าจ้า
หนทางเลยหนทางนี้ว่าหนทาง
สิมาเทียมกายแม่
จ้า
นี้
เทียมกายผู้นี้ผู้นี้เป็นผู้
อืม
เนี่ยมันจะมีซอยลงมาเนี่ย
ปฏิบัติรักษา
โอ้ครับครับ
เพิ่นก็ถือหลาย
ค่ะ
ถือหลายแต่กี้
อ่า ซอยมันมัน
อ๋ออัน
แล้วแม่แม่จำได้
มันซอยลาดยางหรอกมันซอยอันนั้นนี่คือ
ว่าปู่
อืม
ครับเนี่ยเฮียนแม่เฮียนแม่จะอยู่ที่นี่เนี่ย
แต่ว่าสมัยตะกี้มันสิเป็นพระครูพิบาลบวชซี่ภาพแม่นบ่
เฮียนแม่จะอยู่ที่นี่
ครับผมครับผม
จ้า
หลายค่ะพี่ลิแต่ละวัดเพิ่นฉลองโบสถ์ฉลองศีล
แล้วหน้าบ้านแม่จะหันออกไปนี่นี่ เนี่ยหันออกไปทางนี้เห็นบ่หน้าบ้าน
อันนี้คือสายบุญของพระครูพิบาล
จ้า
อืม
แม่ออกมามองทางซอยลงยางมานั่นล่ะ
บวชวัดใดอำเภอใดก็ แม่ชีปะขาวเดี๋ยวนี้คือว่า
อืม
ระบาดเนี่ยหิ้งหิ้งผ้าแม่จะอยู่ทางนี้
พระครูพิบาลเพิ่นมรณภาพไปแล้วเนาะเพิ่นเป็นเบาหวาน
ค่ะ
บัดนี้แนวทางได้ตัวใดคุณแม่ครับ
เดี๋ยวแม่ชีปะขาวมาบัด
เนี่ยอยู่ที่นี่ได้หรอ
จ้า
เพิ่นบอกไว้ตะกี้
แนวทางได้ตัวใดครับ
เพราะว่า
ว่า
งวดนี้ครับ
แม่หันหน้าหันหน้าไปทางไหนทางนี้
พอสิโปรยทานชาวโลก
ครับผม
จ้า
แต่หญาเพิ่นมาอยู่นำเด้
ค่ะ
เพิ่นสิโปรย
อืม
ที่ลูกที่ลูกเห็นตอนเนี้ยแม่แม่แม่หันหน้าไปทางนี้ตอนนี้
ทานโปรยทานชาวโลก ให้ชาวโลกได้แม่ล่อมาได้เจ็ดปีแปดปีแต่เพิ่นบอกไว้
จ้า
อืม
บอกไว้ล่อมา
หันหน้าหันหน้าพระพุทธรูปไปทางนี้ตอนนี้
เอ้า ล่อมาล่อมา จน
ที่เออ
จนข่าวดังว่าวัดขุนแหเฮา
ไว้ว่าหันหัน หันตรงข้ามบ่ได้หันออกหน้าบ้านหรอกว่าไง
วัดขุนแหปูชีปะขาวมา
แม่บ่ได้หันออกหน้าบ้าน
ครับผม
จากนั้นลูกมาลูกได้เจ็ดแก้วมานี่ คนหลายหลายนี่เป็นหมื่นเป็นนั่นบ่บ่มีคนเห็น
อื
มีแม่เห็น
ม
ไปเห็นอยู่จุดใดคะไปเห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่ต้นไม้
หม้องใด
ต้นไม้ใหญ่ มาหาพระอาจารย์นิรนามแม่เอาไปแต่งขันหา
แต่ว่าไอ้หิ้งพระนี่จะอยู่ไอ้เสาที่สองตัวเสาที่สองของบ้าน
บ่ฝันหยัง ฝันมาหาลูกชาย
ที่ว่าแม่
เอาไปนอนอยู่บ้านฝัน
อืม
มันบ่แม่หันไปทางนั้นมันบ่
ปู่บอกว่าเป็นแก้วมานี่เด้อลูก รักษาปฏิบัติเอาเบามาก
ทางทางนี้เนาะ
หยากหยาก
เพราะว่าไอ้ของผู้อื่นน่ะเพิ่นบ่เห็นเพราะว่าบ่แม่นของเพิ่น
มันมันคิดหยังเหรอแม่ ลูกหลงคิดแม่ แต่ว่าทางนี้ยังว่าได้อยู่
แม่น พระอาจารย์นิรนามระบาด
ไปพุ่นมันหลงคิดตัว
อืม
เอากาเพิ่งได้งวดงวดเจ็ด
แล้วมันหันไปทางไหนแม่ เอานี่
เจ็ดหา
จะเป็นขึ้นทางไหนแม่
งวดงวดได้นอ
บ้าน ขึ้นทางไหนเอาคน
ก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาบ้านแม่นี่บ้านแม่เอาหน้าบ้าน
ก่อนก่อนเพิ่นสิปล่อยหวยมือปล่อยหวยนั่นคนหลายค่ะพี่หลีแม่นตำรวจบ่มีหม่องจอด
จ้า
อ่าเนี่ยแม่หน้าบ้านหน้าบ้านนี่
ก่อนนั้นอยู่ ก่อนนั้นอยู่ว่าบานนี้มือเพิ่นปล่อยหวยนั่นมาอีกแม่มาฮอดวัดตีห้ายังยังหาหม่องจอดรถบ่มีเลย
เนี่ย
จ้า
ตีห้าบานนี้เพิ่นเลยไปเข้าฝัน พระอาจารย์นิรนามกรรมกรรมกับกรรม
นี่มันบ่ ทางตะวันออก ทางตกก็ต้องอยู่ที่
จ้า
หาศูนย์ เจตูเขามามือนั่น มือแม่มาเบิ่งดวงน้ำเพิ่น ขายข้าวโพดบ่ได้ได้เงินเจ็ดสิบบาท
แม่แม่ก็หันมาทางนี้
อืม
อืม
แต่เพราะหยังคือเพราะเพิ่นบ่ทันได้เปิดดวง
จ้า
บ่ทันได้เปิดบารมีบ่ทันได้เปิดเนตร
คือบ่หันไปทางไหนแม่ทิศทิศ
จ้า
ปู
ที่ว่าหมู่ลูกว่า
เออพอพาม พอพามนี่ได้ไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านหนูเด้ก่อนเพิ่นสิมาเปิดเนตรอยู่
โอ
อืม
นี่
้จ้า
พามเทพชายา
เพราะเขาเขานั่นก็หันได้เนี่ย
แม่นมาเบิ่งดวงน้ำพระอาจารย์นิรนามนี่เอาพระอาจารย์นิรนามว่าให้พี่สาวถ้าเจ้าสิ
เขานั่นก็หันได้
บ่ป่าเฮ็ดภายในอาทิตย์เจ้าสิมีหยังเป็นไป
ที่ที่เรากินแต่องค์นะกินแต่องค์เลย
พ่อปูพอพามเพิ่นไปเฮ็ดหยังให้แล้ว
เพราะว่ากินไอ้กินหิงมันกินกินบ่ได้
ตื่นยามเช้าพี่สาวไปลงปลารถตำกัน
จะไปหอยได้ยังไงเนาะ
พี่สาวหัวแตกเลย
นอกนอกจากสิ
อืม
อืม
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางหอย
เลขออกอยู่ท้ายรถเอาเหลือเสือบ่พอพามเฮานี่มาเฮ็ดมาสวดหยังอยู่นี่
เพิ่นสวดให้เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภ
เหลือเสีย
บ่เฮ็ด
แล้ว
แม่น
ใหม่ล่ะเอ้บ้านบ้านบ้านคนนี่แม่แม่
เลขออกอยู่รถมอเตอร์เล้งพี่สาวเจ็ดศูนย์
ไม่ว่าถึงจะ
บ้าน
อืม
หลังหลังนี้ทำได้ก็ตาม
เลขที่ น้องสาวอีก
มีแค่ห้านเดียวก็พอ
สองเจ็ดเก้าอีก
หลายห้านบ่ดี
อืม
งวดนี้เอา
บ่ว่าหลายห้านจะดีที่บ่แม่น
เอาสิ เลขรถเอาภูมิเฮียนเนาะ
จ้า
ภูมิเฮียน
ครับ
ให้ว่ามีห้านเดียวแต่ก่อนจะย้าย
หกห้าเก้า
ให้แม่
หกห้าเก้า
จ้ะ
หกห้าเก้า
แล้วก็อยู่รถมอเตอร์ไซค์อีกแปดสองเก้าหกกับเก้าว่าไปใส่
ค่อยย้าย แต่ปัญหาในแต่ว่านิมนต์
อืมแปดสองเก้าหกห้าเก้า
สี่พ้นอยู่นี่เนาะ
แม่นิมนต์ก็ย้าย
แม่น แล้วรอวันที่สิบห้าพระอาจารย์เพิ่นว่าให้แม่เขามาหาเพิ่นวันที่สิบห้า
บอกเปล่าบอกปากเขา
หกห้าเก้าเนาะคุณแม่ครับ
แม่น
หกห้าเก้าแล้วก็แปดสองเก้าบ่ครับ
เพราะว่าบ่ได้ว่า ทาง
เลข
หกห้าเก้าแล้วก็
เนี่ยแม่หันมาทางนี้
เลข
แปดสอง
เลขเลข
เลข
เก้า
ทะเบียนรถเนาะนี่เนาะค่ะ
ทาง ทางทางมาเนี่ยบ่ได้ว่ามันเป็น
เลขทะเบียนรถ
จ้า
หม้องล่าง
คือแม่ก็เบิ่งอยู่บ่เศร้าอยู่ว่าเออสังเกตเต้นรถเนอกคือแบบว่าทุนเพิ่นหลาย
ห้อง ห้องน้ำบ่ ห้องน้ำหรือห้องอิหยัง
เพิ่นก็ซื้อได้หลาย
ครับ
ข้างทาง
แม่นบ่
ค่ะ
ทุนแมวนี่ก็คอยทยอยไปเดี๋ยวดวงเฮาก็สิขึ้นเองบารมีของเฮาก็สิขึ้นเอง
ครับผม
ครับ
หกห้าเก้า
เพราะว่าเปิดดวงแล้ว
แม่น
จ้า
มื้อนั้นเพิ่นบ่ทันมาเปิดเด้
ครับผม
มื้อแม่มาน่ะ
จ้า
ปู่เพิ่นมาพอดีเจตู่เข้ามา
นี่แหละครับท่านผู้ชมตัวเลขที่เห็นนี่คือเลขจากคุณแม่จิตสัมผัสที่มาจากโนนสะอาดครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ